สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับพอกับบักลาวัดศิวดลคนเก่าคนโกนะครับเมื่อนี้เมื่อนี้พี่น้องครับ อันนี่ครับชุดใหม่นะครับ ชุดใหม่มาแล้วสีแดงนะครับ แต่ว่าใส่ไม่ได้ <laughs> มันตัวน้อยแต่ลายสวยมากบอกเลยลายแล้วก็คลิปสีสวยมากนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ ตอนนี้คือแก้เสื้อให้น้องไอซ์คนสวยแก้ให้นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็สินี่พี่น้องเอ้ยแต่ละชุดยากหยุ่งซะเหลือเกิน
ก็สิได้ใส่งาน
ก็สิได้ใส่ก็สิได้ออกงาน <coughs> มีเวลา มันนี่เข็มอันได้อันอันนั้นเขาเอิ้นหยังก่อเอ็นแหมไปซื้อก็บ่มีบัดนี้
อืม นี่ไงเอ็นอยู่ตรงนี้ก็มีคอกับแม่ดมมันมีอยู่สองม้วนสามม้วนมันอยู่นี่
โอเคได้ซื้อต่อแม่ดมเลย
เพราะว่ามันเป็นเอ็นอันนี้ล่ะก็เลยอันอ้ายแม่ดม
บัดนี้เข็มอีกบัดนี้
เข็มก็จะไปซื้อเข็มซอยเอานี่ไงร้านทรงสมัยทรงอัน
เข็มมีแต่เบอร์สิบเอ็ดกับเบอร์เก้า
สมสมัยอยู่นี่เดอยู่โกสุมน่ะมีอยู่
ของอ้ายอิหยังละหนึ่งจุดห้าอิหยังบ่นั่นที่ไปซื้อมา มันบ่มี
เข็มน่ะบ่
อืม
นอกเข็มมีแต่เบอร์สิบเอ็ดกับเบอร์เก้าเบอร์ปักปกติเบอร์เจ็ดเบอร์แปดมี
อืมแก้ใหม่แล้วจั่งหยิบอัน
แม่น
ขอบอันนี้ใหม่ให้มันแข็งขึ้น
ต้องออกสูตรเพชรแล้วจั่งสิพอดีมันจั่งสิบาง
ป๊าดเหลือบักหลายเลยแม่นบ่
มันเหลือเยอะอยู่มันเหลือประมาณข้างละสี่นิ้วเลย
บ่อั่นหม้องหม้องนี้แหมมันคือเข้าหลังอ้ายบ่ได้เลยแม่นบ่
มันเหลือประมาณสี่
ห่างเลยแม่นบ่
สี่นิ้วเพราะมันห่างมากเลย
ชอบทำรีบๆพี่น้องโอ๊ยแต่แบบสีนี้แบบ
เลย
ทำไมถูกโฉลกกับสีแดงน้ำเงินก็ไม่รู้
แล้วก็ใส่สวยด้วยนะว่าสิว่าโดนใส่สีแดงสวย
อืม บางคนตายสีแดง บางคนตายสีขาวเนาะ
แม่
แล้วเราอ่ะ
ไม่ตายสักสี
ตายทุกสี
ไม่ตายสักสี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 ขาวก็ใส่ขึ้นนะ
เรารอด เออไอไอรอดอยู่เด้เนาะ
สีขาวชุดนั้นน่ะแมนขาวทองใช่ไหมตัวนั้นน่ะ
แมนแมน
เราตายทุกสี
แสกดิ้นทอง
สวัสดีครู
เขาซ้อมแล้วเนี่ยล่ะ
หึ
เขาซ้อมแล้ว
ซ้อมอะไรครับ
แล้วอะไรเนี่ยทำไมอ่ะ
มาแก้มันใส่ไม่ได้ มันตัวเล็กเบิ่งเจ้าของแน่มันหยังมาเด้อเฮ้ย
เบอร์เจ้าของแน่ ว่าอย่างกับหมูตอน
เหรอ ใส่มาทำไมน่ะเสื้อสีฟ้า
อือฮะหมายถึงนี่สีแดงนี่
เอาเหรอ
ว้าชุดใหม่ตัวนี้
แก้ให้นางเหรอ
สวยเด้อน้ำเงินแดงนี่
นางใส่ไม่ได้เลย
ใช่ มันตัดกัน
เหมือนชุดนั้นเลยชุดที่ใส่ปีนั้นน่ะ
กางเกงก็คับขา แต่ว่าพอดีเลย สวยมาก แต่ว่ามันคับขาหน่อยนึง
พี่แพง
แก้ไปนี่
แก้
แก้
สวยกำมะหยี่ด้วยนะ
ใช่ครับ
เลิศชุดลูกสาวเข้าไปจากไหนแน่ไม่ทันเบิงไม่ทันอย่างอยู่
สี ทันมาบอมาท่านบอ
ลูกกอล์ฟเหรอ
บอแมนอันชาลินีเพชรบึงกุยกันเด
เสร็จหรือยัง
วันนี้มา มาพร้อมกันสองชุดครู
อีกชุดหนึ่งสีอะไร
สีส้ม เดี๋ยวเอาให้ดู
มายังมันมายัง
มาแล้วอยู่รถ แต่ว่าอันนั้นน่ะใส่ได้พอดี ชุดนั้นน่ะสองหมื่นพร้อมใส่
เออเลิศ
อืม
เอากระเป๋าเพชรมาให้เธอเลยเหรอ
ใช่ครับ
ที่พร้อมใส่นะ
ส้มบ่
อ๋อครูมันอยู่อีกเครื่องหนึ่ง
นี่ ไปชุดฟอนต์ก่อนค่ะ
ชุดฟันเสิร์ฟเตี๋ย
บอแมน
ชุดอัน
ชุดแม่ปี
ชุดหมอชุดฟอนต์อันสิบคู่
อ๋อโอ้ยเลิศ
แล้วเขาบอกเลยว่าใช้คิตตันเม็ดละห้าบาทหมดเลย
เลิศ ว้าว
เดี๋ยวตามนี้เลยคิตตันเม็ดละห้าบาท
อ่าเห็นเห็นก่อนใครเลยพี่น้อง
แล้วก็อันนี้อันนี้ตัวตัวอย่างเฉยๆมันยังไม่ได้ทำยังไม่ได้อะไรเลย
อืมอืมอืม แค่นี้ก็สวยแล้วนี่
ยังไม่ได้อะไรเลย
ไม่
สมบูรณ์
ถ้าแพทเทิร์นมันสวยก็คือจบ
แมนแต่ว่าเดี๋ยวจะให้แก้นิดนึงก็คือ ทำเป็นอกเป็น
อ๋อล่องอก
เป็นร่องอกจะได้สวยขึ้น จะได้ไม่ตัน
เอาคนไม่มีนมล่ะครู
ฮะ
เขาแกะเป็นฝั่ง
ไม่รู้ก็ต้องไปขออนิสามาแล้วล่ะ
<laughs>
เลยไม่ต้องไปยืมอนิสามาเลย
วัดบุกอาณาจักรลงชุดครั้งแรกอุ้ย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 ปิดไว้ก่อนอุ้ยอุ้ยชุดอะไรเยอะแยะโอ้
เออทำเบิงอารมณ์ทำเบิงอารมณ์
ยโอ้ย เยอะปีนี้ลงทุนแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นบอสบอก
ไม่ได้เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
หล่อ
ร้อยเต็ม
ไม่มีชุดเก่าเลย
ไม่มีชุดเก่าเลย
ไม่มีเลย
ร้อยเต็ม
ตอนแรกแกบอกว่า เก้าสิบห้า ก็วันนี้ขึ้นโละใหม่
ไม่รู้สำหรับฉันนะก็คือไม่มีชุดเก่าเลย
เลิศ
ไม่มีชุดเก่าเลย
มาสัมผัสพิสูจน์เลยพี่น้อง
จริงๆ
แล้วโชว์แต่ละโชว์ปีนี้คือเลิศ โชว์ทวาร
ช่วงช่วงแรก
ฉันบอกเลยว่าให้
วดีล่ะ
แดนเซอร์ใช้ออกซิเจนช่วยหายใจอ่ะ
ลุกขึ้นเต้นตั้งแต่เพลงแรก นั่นเห็นแดนเซอร์
เออนั่นอะไรนะ
ช่วงแรกแดนเซอร์น่ะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจน่ะช่วงเฉพาะช่วงแรก
ต้องออกซิเจนพลานเล่นบอ
เฉพาะช่วงแรกนะไม่
ไม่
ไม่ได้ว่าทั้งเพลงนะเฉพาะช่วง
เฉพาะช่วงแรก
ฉันบอกเลย
ช่วงแรกเลยนะ
อะไรอ่ะ
อันนี้คือเผื่อแดนเซอร์นะคะ
คือ
แอมโมเนีย
อ๋อแอมโมเนีย
เสร็จแล้วก็ นี่นะคะ
แต่สคริปต์ปีนี้เลิศมัน
แอมโมเนียนะ
มัน
เพลงศิวดลกับ ก็เพิ่งมา
เมื่อกี้
มายังเพิ่งมาใช่ไหม
เพิ่งมา ชีวิต
ไม่เป็นไรศิวดลมันเลิศ
มันเลิศ
ชีวิต
ต้องทำให้ได้เอา
ทั้งฉากทั้งเสลียงทั้งพ็อปทั้งอย่างเต็มไปด้วยเพลงเธอ
หลาจะได้ขึ้นเสลียงวะเนาะรอชมรอติดตาม
โอ้ ถ้าได้พูดกันเสลียงอีกุ้ง
เอาต้องแห่มาแล้วเนาะแห่
เด
โอ้ยว่าให้หนูแบกสิวัดสิวดลเถอะ
อ้าวไอ้
แค่นั่งแน่
บอกเลยว่าวื้อวึนแน่นอน
เบาๆเนี่ยล่ะ
ปีนี้
เอาเสือกขาวได้บอเอาเป็นได้ขาวสิไหม
ที่สุด
กุหลาบนะ
สนุก สนุก ไม่มีคำว่าอ่อมค่ะ
เออเลิศ
ฉันบอกเลย
มาดูโชว์เป็นโชว์ แดนกระจาย
บออมกับแกง
สำหรับฉันนะคือ
เออ
มวนไหม
มวนมามวนมาแล้วมวน
วะ สนุก ไม่รู้นะความคิดฉันสนุกขนาดฉัน
โอ้ย
อะไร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 
โอ้ แดงๆนั่นคืออะไรนั่นน่ะเพชรๆตะข่ายโอ้ยลองใส่ตรงนี้ดูสักนิดนึงได้ไหมอ่ะ <laughs> มันสีเดียวกันไงครู
ของชุดนู่น
ซื้อต่อได้ไหมล่ะเมตรหนึ่ง
ไม่ได้
บ่งบอกซีเมตรเท่าไหร่ไอ้
สองพันค่ะ
ก็ซื้อได้
เอ้ย
<laughs>
ไอ้เขา
อันนี้เอาไว้ใส่ชุดฟอนให้
เออ
เออไม่ไม่มันใส่ให้ลูกนี่น้อยนึงนี่ใส่อย่างละนิดละหน่อยนี่มันจะเป็นไรไปครู
เขา ใส่ตรงไหน
ตรงนี้ไงตรงว่างๆเนี่ย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ได้ใส่หน่อยเดียว
มันจะเขอะ
ด้านข้าง
เชื่อ
มันจะเขอะ
อย่างเงี้ย
มันจะเขอะเพราะว่าอันนี้มันเป็นไร่อันนั้น
มันจะเขอะ เธอดูผ้าเธอผ้าเธอเป็นผ้ากำมะหยี่ไฮโซ มันไม่เหมือนผ้ากำมะหยี่แบบ
แต่กำมะหยี่อันนี้สวย
ใช่ก็บอกกำมะหยี่สวย
เขาซื้อมาจากไหนกำมะหยี่ไม่ยืดแบบนี้
ๆอืมแล้วสีสดด้วยนะ
เมียนมันมันแล้วแต่ร้าน
บางอันกำมะหยี่อีกแบบหนึ่งมันจะเป็นอีก
ร้านสุทิพย์
มันแล้วแต่ร้านมันแล้วแต่คนไปเลือกนี่ซื้อผ้าซื้อชุดร้านไหนนี่
ใช่ ร้านพี่เบิร์ตตัดชุดลิเก
เห็นไหมล่ะมันก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าเขาไปซื้อผ้าร้านไหน
ใช่ แล้วแกไม่แกไม่ได้มีแคตตาล็อกให้เลือกเหมือนร้านอื่นนะ
อืมอืมอืม
แกรู้ว่าเนี่ยชอบสีแดงแล้วพอบอกว่าแดงกำมะหยี่โอเค
อ่าอ่า มันมีหลายกำมะหยี่ด้วยฉันจะบอกให้มันหลายกำด้วย
ใช่ จะเอาไม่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 บ่ได้อันนั้นดิอย่างของอีละเข้มกว่านี้นะ
ใช่มันคนละสีนะ
แล้วแล้วเวลาขึ้นเวที
ของไอวิทย์ก็จะกำของไอวิทย์ก็จะกำ
มันก่ำใช่มันก่ำ
กับอันนี้มันสดอันนี้มันสีสด
อันนี้แดงสด
มันแดงตัวเดิมเลยแหละแดงตัวที่ใส่ปีนั้นนะ
เนาะสีสด
ใช่
แล้วมันก็สวยแล้วก็แสก
เลยล่ะ
ปีนั้นกะสีนี่ล่ะก็ร้านเดิมก็ร้านนั้นแหละ
น้ำเงิน
สีสดสวย
ก็น้ำเงินน้ำเงินแดงเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
แล้วชุดร้องเพลงอะไรยังไงอะทำไงอะ
ชุดร้องเพลงให้ปอสายทำไม่ใช่เหรออ๋อให้ครูเต้ยทำ
คุณเต้ยโอเคจัดการ
แต่เครื่องประดับเป็นของ
มันจะได้เข้ากัน
แม่
ป
เข้าเซต
ปอ
สาม
ก็ออกงานไปก่อนเผื่อนู่นนี่นั่นก็ค่อยแบบมีแบบปุ๊บแล้วก็ค่อยส่งร้านอื่นใช่ให้มัน
ค่อยส่งใหม่ รับรองวื้อวืนวื้อวืนกีแน่นอน
เวอร์วันกี
ถ้าบอกเลย
ปัดปีนี้แบบ
ใหม่หมดเลย
ใหม่หมดเลย
มีเวลาเดือนเดือนกับเดือนกับสิบวันเอาให้ฉันนะทำอ่ะเดือนกับสิบวันฉันจะบ้าตายอยู่เนี่ย
<laughs> เออเอาเก่งอยู่แล้วแกรู้ว่าศักยภาพของ
ไป
ฮะ
ไป
ของทีมครูฝึกของทีม
เธอพวกฉันนะหอบหมอนหอบอะไรมานอนตรงนี้หมดนะ
เออ
เด็กน้อยหอบมันนี่มานอนตรงนี้ได้สามวันแล้ว
เออ
ทำงานนอนตรงนี้ก็สามวันแล้วนะนอนข้างนอกแหละ
ก็ก็เหมือนเราปีปีอะไรวะปีนั้นที่แบบปักชุดไปซ้อมไปอ่ะปีนั้นอ่ะ
ใช่นอนนอนอยู่ข้างนอกเลยข้างนอกก็อยู่ข้างนอกเลย
แต่สคริปต์เพลงกับดนตรีนั้นไม่สนใจน้ำมันไก่ก่อนแดนเซอร์สักคน
จะอะไรนะ <laughs>
ดนตรีกับสคริปต์เพลง
ป้าจุดแดนเซอร์พี่น้องมึงซุ่ม
ไม่สงสารแดนเซอร์เลยค่ะ
ยี่สิบแม่สุ่มแดนเซอร์ยี่สิบคนคิดดู
พักค่ะจะมายี่สิบอะไรคะแดนเซอร์
เท่าไหร่
สี่
สามสิบค่ะ
แม่
สามสิบ
สามสิบพี่น้อง
ว่าออกยี่สิบอีกแล้ว
บ่เย็บจนว่าเอ็นขาขึ้นแล้วติ
ก็แล้วแต่
จะเกิดบ่เกิดจะเองสอบเที่ยงเลยแล้วล่ะก็สิได้ไปอันนวดซะก่อนเลย
เออปกติเขาเจ้าเย็บจักรอบนี่
อันข้างๆนี้รอบเดียวไงแต่มันมาย้ำตรงวงแขน
รอบเดียวหรือสองรอบ โอเค อ๋อ
ถ้ามันนั้นแต่สิเงียบไม่ซอง
รู้สึกจะครับไปซื้อนี่
คนที่อยู่กรุงเทพน่ะคอยวันได้ตึงแต่เพลงแรกคุณ
เออ
อีหลี
ไม่ถ้าสคริปต์ลงกรุงเทพมันต้องต้องแบบนี้แหละมาถึงก็ตุ้งตึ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 ้งเลย
ไม่มีอ่อมค่ะไม่มีมาอ่อมแอมไม่มีมาไม่มีมารับหม้ออ่อมแกงอ่อมค่ะจะบอก
ไม่
อืมอืมอ่า
เลย
แต่ชอบสคริปต์เพลงครึ่งหลัง
ทำไมอ่ะ
คือหลังกับมันเนาะ
เห
Amazing
Amazing
รอเว้ยยังไม่ได้ดูโชว์แต่วันนี้ครูทีบอกว่าจะเข้ามาซ้อมแล้วก็เออคงมีโอกาสได้ดูโชว์ด้วยแหละ
เขามาซ้อมโชว์เธอใช่ไหมเขาบอก
ซ้อมโชว์ที่วัดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อก็เหลือโชว์โชว์โชว์เธอที่ว่ายังยังยังไม่เคลียร์
กับบอส
กับบอส
บอกว่าโชว์นี้คือโชว์ใหญ่มากเป็นโชว์ The Best ของสาวน้อยปีนี้
ยิ่งกว่า
แล้วดนตรีขึ้นมาส่งมาฟังแล้วป๊า
มาหมดแล้วใช่ไหมเขาส่งมาให้เธอหมดแล้วใช่ไหม
ด ส่งมาให้แล้วครับ
เวอร์เวอร์ชัมกี
เลิศ ฉ่ำมาก
เพลงพ่อก็ไม่ยอมแพ้นะเพลงพ่อฉันบอกเลย
อืม
เพลงใหม่ ชู้เก่า
โอ้ยชู้เก่า บ่ดังให้เตะปากข่อยเลยจริงๆเอาสิเอาการันตีมัน
ถ้าถ้าชุดไม่สวยให้ตบหน้าฉันเลยค่ะ แล้วว่าน่ะไม่นาง
แล้วเพลงนี้จะจะดังกว่าเพลงอันเพลงแรกเราเลย
ฉันบอกว่า นางไม่เคยมาดูเลยนะว่าสั่งทำชุดผมทำแบบไหนอะไรแบบไหน
เออ ก็แกให้ใจไปแล้วไง
แล้วบอกไปซิว่าเฉพาะกระโปรงผ้าเมตรเท่าไหร่บอกสิ
มองตาก็รู้ใจ
เมตรละสี่ร้อยห้าสิบค่ะ
อืม
เฉพาะกระโปรงนะ
เมตรหนึ่งนะคะ
สีอะไรเงี้ยมๆได้ไหม
ไม่ใช่คนหนึ่งนะคะ
ของบอสอะสีอะไร
บอสเป็นคนชอบอยู่สองสี
เพลงบอส อ่าหนึ่งขาว
บอสไม่
เอาชมพู
ชมพูกับเขียวบอสจะชอบชมพูกับเขียวอ่า
นั่น โอเค อ่า โอเคอ่าเป็นน้ำจิ้มพี่น้อง
เดี๋ยวชอบนี้ แล้วก็อันนี้เฉพาะกระโปรงนะตัวเมตรละเท่าไหร่นะ
สี่ร้อยห้าสิบ
แล้วตัวเสื้อเมตรละ
สามร้อยห้าสิบ
คนหนึ่งแม่ตีไปแล้วเจ็ดร้อยแล้ว
มันเป็นผ้านี่แหมวัดมันเป็นผ้านี่แหมวัด
ไม่ได้รวมขนรวมอะไรนะพี่น้อง
เสียเสียผ้ามาเหลือไหมอัน
เอาตีไปเฉลี่ยสมมติว่าตกชุดละพัน
ไม่ใช่ผ้าเขียวๆของบอสไง
ไม่ใช่ชุดละนะเมตร
เมตรอ๋อเมตร
เม็ด
เมตรละไม่ใช่ชุดละนะเมตรละใช้คนหี
ละ ม
วัด
นึ่ง
มแล้วชุดหนึ่ง
ตัวนี้เมตรหนึ่งตัวกระโปรงเมตรหนึ่งอันนี้สี่ร้อยห้าสิบอันนี้สามร้อยห้าสิบ
เออแล้วคนหนึ่งใช้กี่เมตรทีนี้กระโปรง
กระโปรงเนี่ยคนหนึ่งใช้เท่าไหร่เมตรหนึ่งไหม
ใช่
เมตรหนึ่งเมตรหนึ่ง
อาจจะประมาณเจ็ดร้อยแปดร้อยต่อคน
แล้วไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งกับขน
อ่า ขนอีกก็น่าจะพันหนึ่งอ่ะเฉลี่ยไปคือ คร่าวๆคือชุดละ
ไม่ใช่พันหนึ่งสิเฉพาะไอ้ขนที่ใส่อันนั้นน่ะ
สองพันต่อคน
คนเฟอร์เส้นเท่าไหร่
คนละพันสองแล้ว คนละพันสอง
คนละพัน
คนเส้น
เส้นละพัน
สอง
เส้นละพันสอง
สองไม่รวมหัวไม่รวม
มีสิบ่ตกวาง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวหาผ้าก่อนมีไหมเศษผ้า
สิบ่ตกวางชุดละสี่พันห้าพันพุ่นตี ป้าดพี่น้อง อ่ะสมมติเฉลี่ยง่ายๆชุดละสี่พันเนาะ แดนเซอร์ผู้หญิงยี่สามสิบคนสี่สามสิบสองแสนสอง
มา ไม่แล้วยังไม่รวมหัว
ใช่ไงเอาเฉลี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยง่ายๆ
หัวแล้วก็ขนหัวอีกนะอันนี้คือ
อ่ะสมมติว่าคนละห้าพัน
เฉพาะเฉพาะขนชุด
ตีตีแบบง่ายๆเอาตีเป็นตัวเลขกลมๆห้าพันห้าพันสามสิบคนสามห้าสิบห้าแสนห้า
ให้ดูแบบให้ดูแบบ ให้ฉันให้ดูแบบผ้าได้ไหมล่ะ
เฉพาะเพลงบอสโจแสนห้า
เฉพาะให้ให้ดูแบบผ้าได้ไหมล่ะ
ขอดูหน่อยหนึ่งได้ไหมล่ะ
แป๊บหนึ่งนะ
ผ้ามาใหม่เลยใช่ไหมคิดว่านี่
เดี๋ยวว่าคิดว่ามาใหม่
ให้ดูได้ไหมนี่
ได้น้อย ไหนไหนไหนเฉลี่ยนั้น
อ่ะ เพราะว่ามันเป็น
เมมพี่น้องจนกล่องบ่โฟกัส
มันเป็นเกล็ดเล็กเกล็ดใหญ่เกล็ดกลางเกล็ดใหญ่เกล็ดเล็กเกล็ดกลาง
อุ้ยกล่องบ่โฟกัสเลยมันเหลี่ยมหลาย
เฉพาะอันนี้เฉพาะผ้ากระโปรงนะ
มันไม่โฟกัสเลยครู
เอาดีๆ
จริงๆ ไม่โฟกัสเลยมันเหลี่ยม ฮัลโหล
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหาอันใหม่ตัวใหม่ก่อน
อ้าวมาใหม่ได้แล้ว
มาใหม่อ่ะมาใหม่อ่ะ
โอ้ได้เลยอันนี้ได้แล้ว
เอ
ป๊าดตาแตกไปเลย
อ อันนี้สี่ร้อยห้าสิบอันนี้สี่ร้อยห้าสิบ
ตาแตกบอกเลย
แล้วก็รุ่นนี้รุ่นนี้สามร้อยห้าสิบ ซึ่งเดี๋ยวนะ
ซึ่งซึ่งซึ่ง
เป็นผ้าที่ฉันอยากได้มาก มากๆเลยแหละ
อืม
ไม่กล้าสั่งตัดสินใจตัดสินใจแอบสั่ง
แต่ เออ ไอ้ไอ้นี่คือตัวเสื้อใช่ไหม
ตัวเสื้อ
อืมอืม
ตัวเสื้อตัวเสื้อเด้อเดี๋ยวเด้อ เอาอยู่ใส่แล้วเนาะ
สายลมพัด
ตัวเลขกลมๆก็ประมาณตัว
ว่าโยกุยกายกิ่งก่อนกิ่งการ ให้มันพันผ่านคิงกาย
อยู่ใส่เนาะ
คะนิ่งนำสู่ผู้ก่อนแก้ม ไปลาย ห้องหัวใจมันกอดเกี่ยวอยู่อำลำ โอ้ยอายโอ้ยแม่มเลิศ
อ่ะ ดูราคาเอามีราคาด้วยอ่ะให้ดูเลยแต่หวามต้ม
ปาด โอ้ยสี
อันนี้เป็นหลาหลาละสองร้อยเก้าสิบห้าบาท
โอ้ยไล่สีเหรอเลิศ
แล้วเป็นเม็ดเม็ดละสามร้อยห้าอ่ะสามร้อยสามสิบบาท
สีไล่สีมันนกยุงเลยพี่น้อง จะออกเขียวน้ำเงินเออเลิศ
เจอแท้เจอแท้
โอ้ยบอบอกโอ้ยมามา
เจอแท้
ปาด
เป็นผ้าที่อยากได้มากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าฉันซื้อกระเป๋ามาแล้วกระเป๋ามันมีลายมีผ้านี้แปะๆของฉันฉันอุ้ยผ้านี้
เออ อ๋อ ผ้าอะไรสวยจัง
เออฉันให้ไปสืบมาให้ได้จนได้ผ้าน่าจะมา
โอเค
พรุ่งนี้
อืม ปาดพี่น้องเลิศแห้งนะครับศิวดลมณีภาพบุก
น่าจะมาพรุ่งนี้
อย่างเป็นทางการนิจิก
เออ แล้วก็ชุดเปิดตัวพระเอกนะ
เออนั่น
ชุดเปิดตัวพระเอกอันไหนๆก็มาแล้วพระเอกกับนางเอกคู่ขวัญของเรานะ
อืม อืม ไหนไหน
เอาไหนมาลองเลยไหม
<laughs> เดี๋ยว กันนี่แกงแล้วค่อยว่า
ราคาแกงหยาง
เออ
ก็ก็เพลงอันนี้ไงเพลงโชว์โชว์โชว์ใหญ่ไง
เออ
มาลองเลยอันนี้ไม่ใหม่ตัดเพิ่งตัดแล้วนี่
เออไม่ลองได้ไหมอ่ะ
แต่ว่าเป็นผ้าลายนี้ไง
โอ
พระเอกอะไรนะพระเอ้กวัดเหรอ
ย
พระเอกวัดศิวดล
โอ้ยแต่ขึ้นเวทีสวยนะวันนั้นเห็นใครใส่ไม่รู้อ่ะ
เสียออก
เออสวย
เออเสียออก เสียออกใส่
ดำแล้ว โอ้อะลำไล่เนี่ยไปแล้ว
อ่ะ ฝากไว้เด้อพี่น้องวันที่ยี่สิบสี่นะคะอย่าลืมเข้ามาดูเข้ามาดูทางเอ่อไลฟ์สดของเราในกลุ่มปิดหรือถ้าเป็นไปได้อยากให้มาหน้างาน
ครับ ใช่ ใช่บัตรหน้างานนี่น่าจะร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
รับรองว่ามันแท้แล้วก็ชุดใหม่หมดอันนี้การันตีด้วยจากปากตัวเองเลย
ครับ เวทีใหม่ฉากใหม่เครื่องเสียงใหม่
ทุกอย่างใหม่หมดเลย
ชุดใหม่โอ้แบบโชว์ใหม่แล้วเวอร์เวิร์น
จอเจอวื้อวืนมากปีนี้ทุกอย่างวื้อวืนแล้วก็เวทีก็ทำ อ่า
อ่าโอเค
อาเบิร์เงินโลด
ครับขอบคุณครูเอนะครับบ๊ายบายคร
บ๊ายบายสวัสดีค่ะฝากไว้เด้ออัย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย
บ จ้า บ๊ายบายครับครับพี่น้องลำลาไปโดยชุดนะครับเดี๋ยวชุดเสร็จเดี๋ยวค่อยมาต่อกันนะจ๊ะ